ฉันเอานิ้วตีนไปแหย่พัดลม เอ๊ะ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 ประพัดกงกงก็บานิ้วตีน เอ๊ะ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 สาดกระจายและสาดกระจาย เอ๊ะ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 ฉันลองไวๆอุ้ยเจ็บ แม่ก็เลยมาดูเลยฮะ เอ๊ะเอ๊ะเลย ฉันเอานิ้วตีนไปแหย่พัดลม เอ๊ะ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 ประพัดกงกงก็บานิ้วตีน เอ๊ะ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 สาดกระจายและสาดกระจาย เอ๊ะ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 ฉันลองไวๆอุ้ยเจ็บ ฉันเอานิ้วตีนไปแหย่พัดลม เอ๊ะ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 ประพัดกงกงก็บานิ้วตีน เอ๊ะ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 สาดกระจายและสาดกระจาย เอ๊ะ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 ฉันลองไวๆอุ้ยเจ็บ ฉันเอานิ้วตีนไปแหย่พัดลม เอ๊ะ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 ประพัดกงกงก็บานิ้วตีน เอ๊ะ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 สาดกระจายและสาดกระจาย เอ๊ะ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 ฉันลองไวๆอุ้ยเจ็บ แม่ก็เลยมา ฉันเอานิ้วตีนไปแหย่พัดลม เอ๊ะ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 ประพัดกงกงก็บานิ้วตีน เอ๊ะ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 สาดกระจายและสาดกระจาย เอ๊ะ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 ฉันลองไวๆอุ้ยเจ็บ ฉันเอานิ้วตีนไปแหย่พัดลม เอ๊ะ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 ประพัดกงกงก็บานิ้วตีน เอ๊ะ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 สาดกระจายและสาดกระจาย เอ๊ะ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 ฉันลองไวๆอุ้ยเจ็บ ฉันเอานิ้วตีนไปแหย่พัดลม เอ๊ะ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 ประพัดกงกงก็บานิ้วตีน เอ๊ะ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 ฉันเอานิ้วตีนไปแหย่พัดลม เอ๊ะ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 ประพัดกงกงก็บานิ้วตีน เอ๊ะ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 สาดกระจายและสาดกระจาย เอ๊ะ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 ฉันลองไวๆอุ้ยเจ็บ ฉันเอานิ้วตีนไปแหย่พัดลม เอ๊ะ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 ประพัดกงกงก็บานิ้วตีน เอ๊ะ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 สาดกระจายและสาดกระจาย เอ๊ะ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 ฉันลองไวๆอุ้ยเจ็บ ฉันเอานิ้วตีนไปแหย่พัดลม เอ๊ะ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 ประพัดกงกงก็บานิ้วตีน เอ๊ะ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 สาดกระจายและสาดกระจาย เอ๊ะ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 ฉันลองไวๆอุ้ยเจ็บ